เอาแล้วครับผมแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on ครับผมเป็น add-on มินเนี่ยนสุดน่ารักเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะผมให้ถึง66ไลค์ขึ้นไปนะครับพอกระทืบไลค์แล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับจะเป็นมินเนี่ยนตัวนี้นะครับผม นี่โอ้โหโคตรน่ารักเลยนะครับผมเราสามารถให้อาหารมันได้ด้วยกล้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ต่อไปนะมันก็ จะเป็นมินเนี่ยนสีม่วงนะผมก็ให้มันตีกันนะครับผมโอเคดูครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวมึงทำไมไม่ตีมา ไอ้สัสเฮ้มึงตีเดสอง เฮ้ไอ้สอง โอ้โหเดี๋ยวเอาใหม่ นะครับ โอเค ไปครับ ตีกันนี่ครับ เฮ้เหลืองทำไมไม่ตีมันมัวแต่กินนี่อยู่ครับ นี่ครับโอ้โห ตีกันดิครับจังหวะนี้ ตีดิ มาครับดูครับนี่ ดูครับว่าตัวไหนมันจะตายโอ้โหนะครับ โอเคก็ลองปล่อยตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ให้มันกินดูครับนี่ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ให้มันตีตัวซอมบี้ฮุกดูนะครับผมดูครับนี่ครับดูนะครับมันตีครับโอ้โหโอ้โหโคตรโหดนะครับผมโอ้โหชนะได้ด้วยนะครับ โอเคก็สามารถปลูกต้นกล้วยได้ด้วยนะครับผมดูนะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับโอเคก็ปลูกไปนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เร่งโตนะครับผมเชี่ยนี่นะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยนะครับผมมินเนี่ยนโคตรน่ารักนะครับผมนี่ทำได้หรือเปล่านะโอเค นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ add-on ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปโอเคนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Swirl.